สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจอกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ คู่หูดูโอ
<laughs> ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะมาพูดถึงอ่าพี่ออย พี่ออยนะคะ เห็นว่านั่งร้องไห้คิดถึงบ้าน
อืม
ก็บอกได้คำเดียวว่าทำใจ
ทำใจค่ะ ไม่ทำใจก็เดินมารอนะคะ
ไม่ทำใจก็
อืม ให้ให้ให้
ก็ ก็ก็อยู่อย่างนั้นแหละค่ะ
ค่ะ ก็วันนั้น เออคุยกับออยเนาะ ออยบอกว่าอยากกลับบ้าน ก็เลยบอกว่า เออ มึงก็กลับมาแหม่เพื่อน เออ มันก็เลยว่า มึงมาหับกูแน่ มันไม่ใช่กรุงเทพนะคะ มันอยู่อเมริกา เลยบอกให้มันพาลูกเดินมารอ ถึงกรุงเทพเดี๋ยวไปรับ อืม มันบอกว่ามันเหงา มันไม่มีเพื่อนนั่งร้องไห้คนเดียว สงสารนะ แต่ไม่รู้จะทำไงอนาคตใครอนาคตมันเนาะ อืม
อนาคตข้างหน้าไม่มีใครรู้ได้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่ว่าเราสามารถกำหนดชีวิตเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหนที่เรามีความสุข
ใช่ค่ะ
ลำบากใจหรืออะไรที่ทำไปแล้วแบบอึดอัดใจก็ก็ก็แล้วแต่เนาะแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืม
คือก็ให้เลือกเส้นทางที่ตัวเองแบบ
สบายใจที่สุด
ใช่โอเคที่สุดนะคะ
มีความสุขที่สุด ถ้าวันหนึ่งเราอยู่ไม่ได้ เราก็ต้องกลับมาบ้านเรา ประเทศไทยอ่ะน่าอยู่ที่สุดแล้วค่ะ อืม คนไทยก็น่ารักเนาะ ไปอยู่ไกลๆ คิดถึงบ้านเข้าใจนะ เข้าใจ เข้าใจความรู้สึกเขา แต่ว่าไม่เคยไปหรอก <laughs> อยากไปนะ แต่ไม่มีปัญญานะคะ นั่นแหละ ก็อยากจะฝากบอกออยว่า
คิดถึง
อืม คิดถึงมาก รอให้กลับมามันก็
อย่าร้องไห้นะ ดูคลิปนี้อย่าร้องไห้นะคะ
ค่ะ ถ้าร้องโดนตื้มเขาเดี๋ยวโบกเลย ค่ะ ห้ามร้อง
ถ้าร้องก็ไปจิบเบียร์คนเดียวแล้วก็กอดโถส้วมนะคะ
อืม ค่ะ หากแตกจ้ะ นั่นแหละก็คิดถึงอยู่เด้อออย ถ้ามาอยากกอดอยากกินเหล้าน้ำมึง
อยากไปอยากไปเที่ยวน้ำกันนะแม่
เออ อยากไปเที่ยว อยากไปเต้น
เข้าใจบ่นี่ฮะ
เออ
เว้าอยู่นี่เข้าใจบ่นี่
<laughs> อยากกัดหูกู
เดี๋ยวโดดสบคอเลย
อุ้ย มันโดนเสือบข้อเลยนะมึง
ขึ้นฮอดเด้อขึ้นฮอดเด้อจ้า
เออรักคือฮอด แต่ว่าตอนนี้กูปวดแขนแล้ว มือกูสั่นแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นกูสิมาอัด คือฮอดมึงใหม่เด้อเพื่อนเด้อ อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝันดี
ฝันด
ี
จุ๊ปปี้
ฝันดีสำลีอุดดัง